ดังใหญ่แล้วนะพ่อเบนซ์แชะภาพคู่กับฝรั่งที่แวะมาหาน้องหมูเด้งสุดพีคเขาคือมหาเศรษฐีหมื่นล้านทำชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่นข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวความน่ารักสดใสไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือวันหยุดสำหรับเพจขาหมูแอนด์เดอะแก๊งที่ดำเนินการโดยพ่อเบนซ์และน้องหมูเด้งรวมทั้งดาราชั้นนำของสวนสัตว์เขาเขียวอีกมากมายล่าสุดวันนี้ทางเพจก็เพิ่งจะโพสต์ภาพทักทายแฟนๆในเช้าวันจันทร์ที่พิเศษคือมีภาพพ่อเบนซ์ถ่ายภาพคู่กับชายชาวต่างชาติคนหนึ่งที่สวมเสื้อลายหมูเด้งมองเผินๆก็เหมือนนักท่องเที่ยวต่างชาติทั่วไปที่มาเยี่ยมชมน้องหมูเด้งตัวเป็นๆแต่ที่พีคก็คือมีการเฉลยในเวลาต่อมาชายชาวต่างชาติที่ถ่ายรูปคู่กับพ่อเบนซ์ไม่ใช่นักท่องเที่ยวธรรมดาเพราะเขาเป็นอภิมหาเศรษฐีหมื่นล้านผู้ก่อตั้งเหรียญคริปโตสกุลดังอีเทเรียมนั่นเองชายคนนี้ก็คือวีตาลิกบูเจรินเศรษฐีระดับโลกทรัพย์สินกว่าหมื่นล้านที่ได้รับเชิญให้มาพูดในงานที่จัดขึ้นที่ศูนย์สิริกิติ์วีตาลิกบูเจรินวัย 30 ปีเจ้าของเหรียญอีเทเรียมที่มาร่วมเป็น speaker ในงาน DevCon SEA 2024 งานประชุมใหญ่ที่เป็นการรวมกลุ่มผู้พัฒนาเหรียญอีเทเรียมเหรียญที่มีมูลค่าตลาดเป็นอันดับ 2 ของคริปโตเคอเรนซีซึ่งแม้ว่าอายุของเขาจะแค่ 30 ปีแต่ปัจจุบันทรัพย์สินที่เขามีนั้นมากกว่า 1.025 พันล้านดอลลาร์หรือประมาณ 34,000 ล้านบาทสำหรับวีตาลิกเพิ่งจะสร้างความฮือฮาเป็นไวรัลไปทั่วโลกหลังปรากฏภาพเจ้าตัวยืนโหนรถไฟฟ้า MRT ในไทยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนจะไปปรากฏตัวที่สวนสัตว์เขาเขียวเรียกว่ามาไทยรอบนี้คุ้มสุดๆเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ